สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวเวียดนาม หลังจากแฟนฟุตบอลชาวเวียดนาม ได้ชมคลิปวิดีโอโค้ชซิโก้เล่นกีตาร์และร้องเพลงทำให้แฟนฟุตบอลชาวเวียดนาม ต่างแสดงความชื่นชมกับความสามารถอีกด้านหนึ่งของโค้ชซิโก้ จากช่องซิโก้ Channel ก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง
Việt Nam Hồ Chí Minh, Việt Nam Hồ Chí Minh, Việt Nam Hồ Chí Minh, Việt Nam Hồ Chí Minh. Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng, lời Bác nay đã thành chiến thắng huy hoàng. Ba mươi năm đấu tranh giành trọn vẹn non sông, ba mươi năm dân chủ Cộng hòa kháng chiến đã thành công. Việt Nam Hồ Chí Minh, Việt Nam Hồ Chí Minh, Việt Nam Hồ Chí Minh, Việt Nam Hồ Chí Minh. Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng, lời Bác nay đã thành chiến thắng huy hoàng. Ba mươi năm đấu tranh giành trọn vẹn non sông, ba mươi năm dân chủ Cộng hòa kháng chiến đã thành công. Việt Nam Hồ Chí Minh, Việt Nam Hồ Chí Minh, Việt Nam Hồ Chí Minh, Việt Nam Hồ Chí Minh.
มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ คุณทำให้ฉันรู้สึกว่าการตกหลุมรักใครสักคนมันเป็นอย่างไร ได้โปรดรักษาความมีมนุษยสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยๆ ฉันจะรักคุณจนกว่าคุณจะหยุดรักฉัน คอมเมนต์ต่อไป ฉันในฐานะคนเวียดนาม ฉันคิดว่าสำเนียงและการออกเสียงของคุณได้เก้าเต็มสิบ คุณร้องเพลงได้ดีมาก ฉันคิดว่าคุณคงฝึกเพลงนี้มานานแล้วยอดเยี่ยม งานดีมากซิโก้ สุขสันต์วันรวมชาติเวียดนาม แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ เพลงนี้เป็นเพลงที่รำลึกถึงเหตุการณ์วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เวียดนามเหนือบุกยึดเวียดนามใต้ เป็นวันสิ้นสุดสงครามเวียดนาม และเป็นวันรวมชาติเวียดนาม ออกอากาศเป็นครั้งแรกโดยสถานีวิทยุฮานอย ในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อฉลองชัยชนะคอมเมนต์ต่อไป รักโค้ชซิโก้ เวียดนามรักไทยแลนด์ เพราะเราคืออาเซียน คอมเมนต์ต่อไป โค้ชซิโก้เป็นหนึ่งในล้านคนที่มีความสามารถพิเศษที่หาได้ยาก มีความสุภาพเรียบร้อยและเป็นมิตร คอมเมนต์ต่อไป ขอบคุณเกียรติศักดิ์ ขอบคุณประเทศไทย เราคือครอบครัวเดียวกัน คอมเมนต์ต่อไป ฉันเป็นคนเวียดนาม และไม่อยากแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคุณเท่าไหร่ แต่วันนี้ฉันผิดสัญญา รักคุณเกียรติศักดิ์ คุณคือโค้ชในอนาคตของทีมชาติเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป ชาวต่างชาติทุกคนที่มาเวียดนาม จะต้องหลงรักประเทศนี้ เพราะคือประเทศแห่งสันติภาพและเสรีภาพที่อบอุ่นและมีความสุข คอมเมนต์ต่อไป ฉันรู้สึกดีเมื่อคนต่างชาติร้องเพลงนี้ มันมีความหมายกับคนเวียดนามมาก แม้แต่คนเวียดนามบางคนที่ไม่เคยชอบคุณ พวกเขายังกลับมารักคุณเกียรติศักดิ์ คอมเมนต์ต่อไป ฉันเป็นคนหนึ่งที่รักคุณมาก รักตั้งแต่คุณเป็นนักเตะ และตอนนี้คุณยังเป็นโค้ชของสโมสรที่ฉันรัก เพลงที่คุณร้องมันทำให้ฉันคิดถึงลุงโฮมาก เอาไปหนึ่งล้านไลค์เลยเกียรติศักดิ์ คอมเมนต์ต่อไป ฉันเป็นคนเวียดนาม ฉันรักเวียดนาม ฉันรักไทยแลนด์ ฉันรักซิโก้ ขอบคุณจริงๆ คอมเมนต์ต่อไป ฉันเป็นชาวเมืองเปยกู คุณเป็นไอดอลของใครหลายคน ไม่ว่าจะเป็นผลงานในสนามหรือพฤติกรรมนอกสนาม เอฟ ซี ซิโก้ เอฟ ซี ฮองอัญญาลายจากเวียดนาม แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ เกียรติศักดิ์สมควรเป็นทูตแห่งมิตรภาพระหว่างสองชาติไทยและเวียดนาม คุณวิเศษมาก คอมเมนต์ต่อไป สุขสันต์วันรวมชาติพี่น้องชาวเวียดนาม ด้วยความปรารถนาดีและคำทักทายจากฮองอัญญาลาย ซิโก้แค่คนเดียว ก็ทำให้ศึกในโซเชียลระหว่างไทยและเวียดนามหมดไป สุดยอดมากเกียรติศักดิ์ คอมเมนต์ต่อไป ร้องได้ดีมากเกียรติศักดิ์ ขอบคุณและขอให้มีความสุขในวันหยุดและทุกๆวันในเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป พวกเรารักโค้ชเกียรติศักดิ์มาก นอกจากความสามารถเรื่องฟุตบอลที่เป็นเลิศแล้ว ยังมีความสามารถในด้านดนตรี และภาษาที่สามารถพูดได้หลายภาษา รวมถึงภาษาเวียดนามด้วย พวกเราหวังว่าคุณและสโมสรจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เป็นกำลังใจให้นะ คอมเมนต์ต่อไป ยุคนี้คนไทยครองใจคนเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬาหรือธุรกิจ เกียรติศักดิ์เป็นแบบอย่างที่ดี สมแล้วครับกับคำว่าโค้ช ขอให้เป็นที่รักของคนทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะ โค้ชซิโก้ คอมเมนต์ต่อไป งานดีมากเกียรติศักดิ์ ไม่มีคำใดจะอธิบายนอกจากสองคำนี้ ยอดเยี่ยม รักโค้ชซิโก้นะ คอมเมนต์ต่อไป นอกจากจะใช้เท้าเตะฟุตบอลได้เก่งแล้ว ยังใช้มือดีดกีตาร์ได้สุดยอดด้วย น่าทึ่งและชื่นชมคุณซิโก้มาก สำหรับฉันมีแต่คำว่า ขอบคุณและขอบคุณมาก แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ น่ารักมากโค้ชซิโก้ คุณรู้ไหม คุณเป็นผู้ชายในอุดมคติของฉันเลย ขอบคุณมาก คอมเมนต์ต่อไป เล่นฟุตบอลก็เก่ง เป็นโค้ชก็ยอดเยี่ยม ร้องเพลงก็เพราะ ไม่มีคำใดจะอธิบาย สมบูรณ์แบบจริงๆ ผู้ชายคนนี้ คอมเมนต์ต่อไป ผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ย่อมได้รับความรักความเมตตาจากคนอื่นเสมอ ขอบคุณซิโก้ ขอบคุณประเทศไทย เราคือครอบครัวเดียวกัน แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ โดยพื้นฐานของคนไทยส่วนใหญ่ เป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี และอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้อื่นเสมอ จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก ถึงอยากเดินทางไปเยี่ยมเยือนประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไป เสียงร้องเพลงของคุณมันวิเศษมาก ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงและประสบความสำเร็จ ไทยแลนด์และเวียดนามใกล้ชิดกันมากขึ้น ขอบคุณมาก คอมเมนต์ต่อไป ความสุขของโค้ชซิโก้ ได้ส่งต่อไปให้นักฟุตบอลในทีม มันจึงส่งผลต่อผลงานในสนามของสโมสรให้ออกมาดี พวกเราแฟนคลับก็มีความสุขด้วย คอมเมนต์ต่อไป ว้าว โค้ชเกียรติศักดิ์เห็นเล่นกีตาร์ร้องเพลงครั้งแรก นึกว่าไอดอลเคป๊อป รักคุณเกียรติศักดิ์และไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไป เกียรติศักดิ์นอกจากจะเป็นโค้ชที่สุดยอดแล้ว ยังเป็นเหมือนสื่อสัมพันธ์ระหว่างไทยและเวียดนามอีกด้วย ดีมากเลยครับ คอมเมนต์ต่อไป ถ้าเป็นไปได้ในอนาคต ฉันอยากให้คุณและครอบครัวของคุณย้ายมาอยู่เวียดนามเลยจะดีมาก รักโค้ชซิโก้ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ใช่ ฉันเห็นด้วย และฉันก็อยากเห็นเขาคุมทีมชาติเวียดนาม หวังว่าโค้ชเกียรติศักดิ์จะมองเห็นความปรารถนาของฉันและชาวเวียดนาม มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเอริค คันโตน่าเป็นศิลปินลูกหนังแห่งยุโรป เกียรติศักดิ์ก็คงเป็นศิลปินลูกหนังแห่งเอเชีย นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ